ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັบนางช่องผู้สาวฝั่งของ มื้อนี้นางสิพามาทำกล้วยทอด
หรือว่ากล้วยแขกเนาะ ก่อนเราสิไปทำเราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปูนใส แป้งสาลี น้ำตาลทราย น้ำกะทิ ผงฟู แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น งาขาวคั่วเนาะ แล้วก็ใบเตย ขาดบ่ได้ก็คือกล้วยเฮาเนาะ กล้วยนางก็สิเลือกเอาแบบห่ามๆเนาะ บ่เอาสุกปานใด ถ้ามันเหลืองสุกคักๆมันก็สินิ่ม โอเค กล้วยหวีหนึ่งเนาะ มาบัดนี้เฮาแนะนำส่วนผสมแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาผสมอย่างให้เข้ากันเนาะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลี ผงฟู น้ำตาลทราย เกลือป่น อันนี้เป็นงาขาวคั่ว คนของแห้งให้เข้ากันเนาะ ใส่น้ำปูนใส น้ำกะทิ คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอเค แป้งเฮาก็ได้แล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็สิปาดมะกล้วยลง มาเฮาก็มาปาดกล้วยลง หน่วยหนึ่งเฮาสิเฮ็ดสามหรือสี่เสี่ยงก็ได้เนาะ อันนี้นางสิเฮ็ดสาม หนาบางตามมัก กล้วยอ้วนอ้วน ถ้าหน่วยใหญ่เฮาก็เฮ็ดสี่ก็ได้ ตอนปาดก็ระวังมือแหน่เด้อ โอเค เฮาก็ปาดกล้วยไปเรื่อยๆเนาะ บัดแล้วเฮาก็ไปทอดกัน โอเค เฮาปาดกล้วยแล้ว แล้วเฮาก็ไปทอดกันเลยบัดนี้ มาบัดนี้เฮาข้างหม้อใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปเนาะ มาหลังจากน้ำมันร้อนเฮาก็ใส่ใบเตยลงไปเนาะ เพิ่มความหอมให้น้ำมัน บาดนี้เราก็ใส่กล้วยลงไป ใส่ไฟกลางเนาะในการทอดกล้วย เราก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ากล้วยทอดของเราสิเหลือง โอเคเนาะ ทอดมาเรื่อยๆจนเหลืองสุกแล้วเราก็สิเอาขึ้นบัดนี้ อันนี้คือหม้อตำบิดเรา เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ากล้วยสิเบิด โอเคพี่น้องกล้วยทอดเฮาก็แล้วแหละเนาะหรือว่าคนไทยก็เอิ้นกล้วยแขกบ้านเฮาก็เอิ้นกล้วยทอดเนาะแซ่บๆสูตรนี้สูตรแป้งบางกรอบเนาะ สูตรที่นางให้ไปคือแป้งบางกรอบทอดออกมาหน้าตาสิได้แบบนี้เลย กรอบๆหวานกำลังดีแซ่บกล้วยหนึบๆเนาะ บ่อมน้ำมันเด้อสูตรนี้ค่ะ กรอบแซ่บ โอเคสำหรับสูตรนางก็สิจดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคือเก่าเนาะ สำหรับใครอยากเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้กินได้แน่นอนทำขายก็ได้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นางสิขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นางนำเด้อ บ๊ายบาย สบายดี